สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้ามา ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับมื้อนี้สิพา FC เดินมาหาแนวทางโค้งสุดแต่ว่าเป็นโค้งแรกเนาะครับเนาะ FC ครับ มาเบิ่งมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิมีผู้มาทำ น้ำมนต์อาบกับปู่เพิ่นเด้อครับเด้อ FC เพิ่นสิทำขันน้ำมนต์ให้เนาะครับเนาะ FC ก็ทางช่องก็นั่งรออยู่ให้เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้แล้วคือคุณพ่อเพิ่นสิมาทำขันน้ำมนต์ให้ลูกอาบ FC ครับลูกเพิ่นไปอยู่เมืองนอกเนาะครับเนาะได้ยินว่า มีเงาดำๆเดินตามหลังมาตลอดครับ FC ครับ แล้วก็ไปอยู่ไสก็มีเงาดำๆเป็นขมุมขมุมอยู่นะครับเนาะพอเห็นอยู่ 2-3 มื้อมาเพิ่นก็เลยบ่สำบายเพิ่นก็เลยให้ทางคุณพ่อนี่มา เฮ็ดขันน้ำมนต์ให้นะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างนะครับเด้อ FC ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับ ไปเบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วเพิ่นสิยกมาให้เบิ่งเอ้ายกมาพอดีครับ FC ครับไปเบิ่งครับว่าสิได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับตามแอดไปครับ ครับ FC ครับบัดนี้สิได้พาไปเบิ่ง ตัวเลขเนาะครับเนาะ FC ครับขันน้ำมนต์ปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์เด้อครับเด้อ FC มื้อนี้เนาะครับเนาะ
เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
190
ตรงนี้เออ
ตามไปครับ ผู้เอาขันน้ำมนต์ไป
นี่กำลังซองขันน้ำมนต์ค่ะ
บ่เห็นอีก
โอ้นั่นดิ
ซองกันแต่บัดนี้
เก้า
อ๋อแม่น 190น่ะ160
กับหก
190แม่นบ่
ครับ FC ครับศูนย์ได้เนี่ย190 160ละแม่นอีหลี
160หรือ190ล่ะพี่น้อง
ชัดบ่ค่ะ
อืม
โอ้ได้จังหวะปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์พอดีเลยครับ FC ครับ
ครับผม
เขานำแม่บาทนี่
จังหวะพอดีเลยนะครับ
เป็น190 160ครับ FC ครับ
อืม
โอ้ยแม่นอีหลีค่ะ ชัดเจนเลย
ครับ มาได้จังหวะพอดีนะครับผม
โชค ได้จังหวะพอดีแล้วก็
มาหอดพระถึงพอดี มาหอดก็ใส่เลยพี่น้อง
มีอันพญานาคเพิ่นว่าขึ้นยังบ่ทันได้ลบอยู่
อืม
ปู่ว่าห้อยพญานาคขึ้น
อยู่ไสค่ะ
เดี๋ยวสิปู่สิพาไปเบิ่งห้อยพญานาค
160
พญานาคขึ้น
190เนาะพ่อเนาะ
แม่น160 190โตเดียวกันครับ FC ครับ
เดียวกัน
โตครับ FC ครับ โชคหมานโชคหมานครับ FC ครับ
แม่นอีหลีเลข6เลข9เนาะ190อันเอาจังซี่ซะพ่อเฮาเอาเลขออกมาเอาน้ำมนต์ให้เพิ่นไปอาบซะ
โอ้ได้ตัวละเนาะเอา
เออได้เด้อล่ะเนาะ
ไปวางไว้ไสล่ะ
เอาพี่น้องเอาวางไว้พื้นนี่ล่ะลูก
ไว้เพื่อนนี่บ่
วางนี่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่นแนวบ่ล่ะ
แม่นเพิ่นสิเอาไปอาบนี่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  ในโรดนี่พี่น้อง
เอา
อ้าว
นะครับเนาะ นี่ค่อยสิชัดเนาะ
เลข 6 บ่จังซี่
เออ เป็นจังได๋ไว้ข้างเก่ามันละ เฮา เพิ่นไปเพิ่นกลับเอา โอ้
เพิ่นตีเอาเนาะ โอ้
ศูนย์กับมองกล้องเลย ป๊าดโธ่ครับ เอฟซี ครับ เออ เอา
โอ้ งามขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม
เอา
ตอนนี้เอาออกมา
เอาออกมาเลยแฮงงามครับ เอฟซี ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ เอฟซี ครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ป๊าดโธ่ครับ
โอ้ย ป๊าด คือชัดแท้
ชัดคักชัดเนี่ย
เอาถังน้ำมัน น้ำมันได้แล้ว โอ้ปอ ชัดขนาดเลยพี่น้องบาดนี้ ป๊าด ชัดเจนเลยบาดนี้ บ่ต้องส่อง มาจังหวะที่ปู่เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์พอดี ชัดเจนเลยค่ะ 190 160
160 190
ตัวเดียวกัน
กลับเอา
เนาะ
บ่ต้องไปเอาตัวอื่นอีกบาดนี้
ชัดเจนเลยบาดนี้
คุยยังไงกันมาถึงคุณ
เดี๋ยว
คุยลากมันไปโน่นแล้ว
ตัดต่อเอา
ตัดต่อได้เลย
ปู่ทำขันน้ำมนต์เข้ามานี่ก็ดี เออ
สัมภาษณ์ไหม
แม่อัญเชิญเว้าสู่ฟังทางนี้นะคะ
เออ
อันเป็นหยังจังได๋เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่เห็นหน้าดอก มายืนอยู่ข้างๆ คือเอาเสียงเลยสิ
ครับผม
ค่ะ สิได้มาฟังคุณแม่เนาะค่ะเนาะ ว่าที่ไปที่มา
แม่น
190 แม่เพิ่นมาเฮ็ดพิธีนะคะ มื้อนี้
เออ มาเฮ็ด
แต่บ่เห็นหน้าดอกค่ะคุณแม่ เอาแต่เสียงแม่ อันมาเฮ็ดหยังก่อค่ะมื้อนี้
มาเฮ็ดให้ลูก ลูกบ่สบายอยู่เกาหลี
โอ้
อยู่เกาหลีเลยบ่ค่ะ
ลูกบ่สบาย ลูกเลยมาเฮ็ดให้ปู่ ปู่เฮ็ดให้
ป่วยบ่จ้ะ
โอ้ย ปวดนำมาน้ำสิล่ะ
โอ้
เฮ็ดงานบ่ค่อยได้
บ่เป็นปู่เพิ่นไปหาติ
<laughs> จัก ผู้หญิงก็ว่าเขาใส่ ผู้หญิงเพิ่นว่าเขาว่าเขาบนคำชะโนดสินะ
โอ้
ก็เลยมาเฮ็ดให้ปู่เฮ็ดให้ ให้มันเซาอยู่ดีมีแฮง
โอ้ เว้าง่ายว่าลูกป่วย ปู่เพิ่นเลยมาเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้อาบ
เออ ปู่โอ้บ่อาบบ่ได้แล้วเนาะ
เป็นเขาเอิ้นไอ้คุณค่าทางจิตใจเนาะ
แม่น
เขาเอิ้นอิหยัง
เอิ้นว่า
เป็นความเชื่อ
เออ ความเชื่อ
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสำบายใจ เออ ง่ายๆ ก็บ่แน่ เพิ่น
ก็บ่แน่เนาะ
แม่อยู่ไกลปานใดล่ะครับ
โอ้ย ก็อยู่บ้านนี่ บ้านยังซองใกล้ๆ นี่
โอ้
ใกล้ๆ นี่ นี่
อ๋อ ครับผม
อยู่ข้างๆ วัดนี่เนาะแม่เนาะ
เออ นี่ นี่ข้างวัด
ติดกับวัดพอดี
อันนี้ก็บ้านนาบัวนี่มันซองเนาะ
ลูกเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
แม่นครับ
โอ้ ครับ
อยู่ทางไกลพี่น้อง
เฮาก็ไปได้ 5-6 เดือนนี่ล่ะ พองผู้ว่าใจ พองผู้ว่าเขาว่าคำชะโนด บ่แล้วก็เรียนงานปวดนำมาเนี่ย ปวดคือจังคันย่างไปเฮ็ดงานมีคนเป็นมืด นำก้นเป็นเงา มันว่า
โอ้
มันเป็นตาย้านอยู่
เป็นตาย้านแท้
เงานำหลังทั้งหลังมันซั่นนั่นล่ะ
ผีตามอย่างนี้เหรอครับแม่
ที่เป็นจังซั่นเลยย้าน เลยมาเฮ็ดเบิ่งหาไข้ซั่นเนาะ
ให้ปู่เพิ่นเฮ็ดให้
ปู่เฮ็ดให้
เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้อาบ
พอดี
บ่ได้อาบดอก ก็สิเฮ็ดอันนี้ล่ะ
เกิดว่าเป็นตัวเลขเนาะ
เออ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเป็นตัวเลขพี่น้อง
เอ้า อีบ้านบ่เฮ็ดเบิ่งมาหั่น
เห็นแล้ว
บ่ทันได้เห็นติเมื่อกี้นี่ เอ้า แม่มาเบิ่งดูบาดนี้ เอ้า
ไปเบิ่ง
เอ้า นี่ดิ
เป็นตัวเลข
นี่ครับพี่น้อง
190 เนาะ
นั่น
โอ้ นั่นแหละ แม่น
เห็นคือกันพี่น้อง
มาเบิ่งพ่อใหญ่
แต่แม่ก็บ่เห็นเนาะว่าเป็นตัวเลข
บ่มันเห็นเออ190
สิโชคดีแท้ล่ะมื้อนี้ว่าซั่นว่า
ครับ
คันเบิ่งทางนี้เป็น061คันเบิ่งทางนั้นเป็น1690
กลับหัวเอา
กลับหัวเอา
โศกโศกได้ใครเพิ่นได้มาสร้างศาลาซอย
โอ้แม่นแม่นสาธุสาธุครับผม
ปู่เพิ่นเฮ็ดศาลาขึ้นแล้ว
เพิ่นกำลังสร้างศาลาครับ
มุ้งก็บ่แล้วอยู่
กำลังมุ่งกำลังนั่นครับ
มุ้งก็บ่แล้ว
โอ้
เพิ่นก็หาสร้างไปเรื่อยครับพี่น้อง FC ทุกท่านศาลาเพิ่น
พ่อว่าตัวใดพ่อเห็นเป็นตัวใด
แม่นเขาละว่าหั่นล่ะ
บ่เห็นดอก
เออ
ตาบ่ดี
ใต้พุ่นบ่
นี่ไหมพ่อ
160
เห็นบ่
160
เบิ่งไปทางนั้นมันก็เป็น6เนาะ
เออ
เบิ่งที่นี่ก็เป็น190เบิ่งที่พุ่นก็เป็น
เห็นว่าเป็นได้เบิด เป็นได้เบิด
เบิ่งได้หลายทาง
เบิ่งได้หลายทาง
เบิ่งทางนี้ก็เป็น
061
1เออแม่นความเพิ่นว่าเป็นไปได้หลายทางพี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ เป็น
เออ
น้ำมนต์
เด็กขันน้ำมนต์
เพิ่
เบิ่งที่นี่เป็น190พี่น้องเด้อพาไปเบิ่งฟังพุ่น
เบิ่งทางนี้เป็น061
กลับกันบัดนี้
ครับกันครับ
เอา
เอ้ยแม่น
กลับกันครับ FC ครับ
เป็น061
190ทางนี้
เสาไฟมันขึ้นอยู่
นี่ครับพี่น้องอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง FC
ครับ FC ข้างนี้เป็น190ทางนั้นเป็น061กลับเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ
เพิ่นถามว่าเป็นไงคือมาเฮ็ดน้ำมนต์
เออ
สำบายอยู่เกาหลี
โอ้
เออย่างน้ำอันเทียไปเฮ็ดงานที่นี่นึงเป็นน้องย่างน้ำคนเป็น
ครับ อันนี้ก็กลับหัวก็เป็น061นะครับผม ครับมาได้จังหวะพอดีนะครับผม
ในจังหวะพอดี
ครับ
ถึงจังว่าจะโคตรโป๊ะตึงโป๊ะเลยเพิ่นเนี่ยพี่น้อง
มีอยู่บ่โอ้โชคหมานบ่
บ่เห็นเท่าใด
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วบ่สู้
ได้หลายปานใด
บ่สู้
โอ้
หมด
งวดก่อนนี่พ่อ
หมด2,000
เอ้าคือบ่ได้ซื้อติ
ได้แล้วบ่ซื้อ
โอ้
พ่อฝันเองบ่หรือจังได
ที่
โอ้เดี๋ยวเข้าหาพ่อพี่น้อง
ที่
หาพ่อคุณ
ที่ว่านี่นะครับแม่เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้ที่ว่าเงาเดินตามลูกสาวเนี่ยครับ
ลูกชายลูกชาย
ลูกชายเหรอครับ
ลูกชาย
เป็นแบบไหนครับแม่
เป็นยังไงคือตู่แม่บอกเจ้าฟังนะถาม
พ่อเดี๋ยวถาม
ถามพ่อใหญ่ติ
โอเค
แล้วเขาบอกกับพ่อแม่บ่รู้จักค่ะ
เพราะใช่หนาได้บ่พ่อเนาะเอาหนาเอาตาเนาะ
เดี๋ยวไปถ่าย
แกไปเฮ็ดงาน
ครับสวัสดีครับ
เออมันสิดัง
ดัง
แกไปเฮ็ดงานนั่น
ครับ
กลางคืนลงไปคนเดียว
เออ
คล้ายๆมีคนย่างตามหลังมาก็เลยบ่กล้าหันขึ้นไปเบิ่ง
ครับ
ย่านพ่อน่ะ
มานี่ ก็สิย่างไปถึงหน้างานมันมีเงาไปคล้ายๆเป็นเงาแล่นผ่านหน้า
อืม
บ่ทันโดนในมือคือสองมือแกก็บ่สบาย
มันเห็นปูน
มื้อสองมื้อเราก็บ่สำบายจ้ะ
ครับ บ่สบายก็ปวดคอปวดบ่าไหล่ เงยหันซ้ายขวาได้ แต่ว่าก้มลงเงยขึ้นบ่ได้ คอน่ะ แต่วันที่ 8
ครับ
มื้อนี้ก็วันที่ 21 แล้ว
บัดนี้งวดได้ยินข่าวว่างวดที่ก่อนที่ผ่านมา พ่อได้เลขเด็ดๆติ มีแนวทางเด็ดๆติ
ได้ก็ตีความฝันนั่นล่ะ
ครับ งวดนี้ฝันไปพ่อ
ฝันอยู่ ฝันว่าได้ปลาสามตัว
ปลาสามตัว
ปลาสามตัว ปลาค่อปลาเข็งไป
ปลาค่อครับ
ปลาค่อ
ปลาค่อมันก็คันผมให้ผมตีเลขผมก็ตีเป็น 73 37 ไปจั่งซั้น
โอ้ ตีตรงใจกันเลยบัดนี้
ตรงใจเลย
เออ
ครับผม
เอาพ่อฝันว่าจังได๋ก่อค่ะ
ฝันว่าได้ปลาสามตัวครับ ปลาค่อ
ปลาค่อสามตัว
ครับ
ฝันแม่นอยู่ เราว่าเราฝันแม่น
ปลาค่อเป็นตัวหนึ่งนั่นแดง
อ๋อ ปลาค่อตัวหนึ่งแดงๆ
เออ มันจะเป็นโชคดีเนาะ
เออ
พ่อตีเป็นตัวใดค่ะ
ผมก็ให้ผมตี ผมก็ตีเป็น 73 37 นี่แหละ
73 37
ครับ
แล้วก็รวมวันนี้ทั้งขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ
เออ เออ
ที่ทำให้ลูกที่อยู่เกาหลี
เออ
แต่ว่าก็ออกมาเป็นตัวเลข
นี่เป็นตัวเลขเลยนะครับพ่อ ขออนุญาตถามชื่อหน่อยครับผม พ่อชื่ออะไรครับผม เอาชื่อเล่นเลยครับพ่อ
ชื่อเล่นชื่อปีครับ
พ่อปีเนาะ
พ่อปี
โอ้ ครับผม
อ๋อ ครับผม ขอบ ครับ ครับ
ครับ โอ้ ตัวเลขของพ่อนะครับผม
โอ้ โชคนี่แม่เนาะ พ่อได้เฮ็ดศาลาซอยเพิ่นมันบ่ได้
ครับ แม่นอยู่ครับผม ครับ
บ้านมา
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ครับ FC ครับ นี่ก็คือเป็นตัวเลขของมื้อนี้พ่อเพิ่นมาเฮ็ดขันน้ำมนต์กับคุณแม่นะครับเนาะ พ่อปีนะครับ FC ครับ ได้ขันน้ำมนต์เป็น 190 หรือว่า 160 เนาะครับเนาะ ให้กลับเอาเด้อครับ FC กลับหกประตูเนาะครับเนาะ FC ก็เห็นเลขขันน้ำมนต์แล้ว พ่อปีฝันเนาะครับเนาะ ว่าได้ปลาสามตัว ปลาค่อเด้อครับเด้อ FC ครับ เป็นปลาค่อเนาะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขอย้ำนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นแนวทางซื่อๆ พ่อก็ให้แนวทางมาซื่อครับ FC ครับ ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ ไว้นะครับเด้อ คันมักคันชอบเนาะครับเนาะ คันมักกะจัด คันขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องแหน่นะครับเด้อ FC ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามา เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติเอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ FC ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีงามครับ